สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด ซวยซ้ำซวยซ้อนประยุทธ์โดนอีกดอก ร้องกมธ.ปราบโกงสอบประยุทธ์ ปมทุจริตจัดซื้อจัดจ้าง มูลค่า เจ็ดพัน ล้านบาท โดยเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่รัฐสภานายไทยกรพลสุวรรณ นักเคลื่อนไหวทางการเมือง ได้ยื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการหรือกมธ.การป้องกันและปราบปรามการทุจริต ประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎร กรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นายไทยกรกล่าวว่า สืบเนื่องจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจ พลเอกประยุทธ์ มีการบกพร่องในการกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือสตช.และไม่กำกับให้สตช.ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างโครงการ หนึ่งเก้าหนึ่ง มูลค่า เจ็ดพัน ล้านบาท ให้เป็นไปโดยความสุจริต มีการอาจนำข้อมูล ที โอ อาร์ ที่ยังไม่ได้มีการลงนาม จากคณะกรรมการไปให้บริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งบริษัทแห่งนั้นก็ได้รับการเปิดเผยในสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องสำคัญกับแกนนำรัฐบาล ทั้งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีดังนั้น จึงเป็นบทชัดเจนว่าวันนี้การกระทำความผิดของสตช.ได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว ไม่มีการยกเลิกการประมูล รวมทั้งมีการผลักดันให้การประมูลเร็วขึ้น ก่อนที่ผู้ใหญ่บางคนในสตช.จะเกษียณ ฉะนั้นเพื่อความยุติธรรม และเพื่อเป็นการปกป้องภาษีประชาชน จึงนำหลักฐานและข้อเรียกร้องมามอบให้กับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ในฐานะประธานกมธ.ให้ดำเนินการสอบสวนเอาผิดข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่ และพลเอกประยุทธ์ในฐานะเป็นผู้กำกับดูแลสตช.พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าวว่าตนในฐานะอดีตผบ.ตร.ได้เข้าใจเป็นอย่างดีถึงกระบวนการขั้นตอนที่ดำเนินการและอำนาจของผบ.ตร.ที่ไม่เพียงพอที่จะเป็นผู้อนุมัติโครงการนี้ ซึ่งผู้ที่จะอนุมัติโครงการได้จะต้องรับผิดชอบด้วย ซึ่งตนจะดำเนินการเรื่องนี้ให้ถึงที่สุด โดยเรื่องนี้เป็นความเดือดร้อนของประชาชนในเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งตนจะรีบนำเรื่องนี้ไปดำเนินการ ซึ่งวันนี้อาจจะขอมติได้เลย เพื่อเริ่มดำเนินการศึกษาข้อเท็จจริง เบื้องต้นจะไปดูรายละเอียดหนังสือที่นายไทยกรมอบให้ว่ามีผู้ใดเกี่ยวข้องบ้าง โดยเฉพาะกรรมการ ประธานกรรมการตรวจสอบ ที โอ อาร์ และคณะกรรมการ ประกวดราคา รวมทั้งผบตรและผู้อนุมัติ คือนายกรัฐมนตรี โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น นายกรัฐมนตรีทุกคนล้วนเจอคดีตามมาทีหลังกันทั้งนั้น แบ่งเขตก็โกง เลือกตั้งก็โกง สสและสวก็โกง แม้แต่ตำแหน่งนายกที่ได้มาก็ยังโกง แถมกู้ก็เพื่อโกงอีกต่างหาก ปล้นตำแหน่งและอำนาจเขาเข้ามาก็เพื่อโกงจริงๆ ผมไม่โกงนะ แต่ไม่ให้เปิดบัญชีทรัพย์สิน ขนาดทรัพย์สินยังตรวจสอบไม่ได้ จะไปตรวจสอบอะไรมันได้ล่ะครับ คิดดูเถอะครับ รัฐบาลผมไม่โกง สวดมนต์อยู่ทุกวัน โกงทุกอย่างแหละ ยังได้อยู่ต่อ โกงกินสบายเลยแบบนี้ งานนี้ต้องจัดการให้สิ้นระบอบประยุทธ์โดนทั้งยวง ฝ่ายค้านลุยดับสองยื่นปปช.ฟันแปดเรื่อง บิ๊กตู่อนุทินเฉลิมชัยชัยวุฒิไม่รอด โดยเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่ ที่รัฐสภา แกนนำพรรคร่วมฝ่ายค้านนำโดย นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร พร้อมคณะได้แถลงข่าว ภายหลังประชุมแกนนำพรรคร่วมฝ่ายค้านประกอบด้วย แกนนำพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล พรรคเสรีรวมไทย พรรคเพื่อชาติ พรรคประชาชาติ และพรรค พลังปวงชนไทย ได้ร่วมแถลงถึงกรณีการยื่นร้องต่อคณะกรรมการปปช.เอาผิด สี่ รัฐมนตรี ภายหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล โดยนายสมพงษ์กล่าวว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านได้ให้แต่ละพรรคกลับไปเตรียมเรื่องที่จะร้องมา แล้วนำมาให้พรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมดได้ร่วมลงชื่อแล้ว ยื่นร้องพร้อมกัน โดยเราวางกำหนดการไว้ว่าวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ เวลา สิบนาฬิกา เราจะประชุมร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อสรุปคำร้องต่างๆที่พรรคเพื่อไทย จากนั้นจะนำยื่นต่อไป โดยนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ได้กล่าวว่าเรื่องที่จะยื่นประกอบด้วยยื่นปปช.แปดเรื่อง เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับโควิดหกเรื่อง เรื่องการระบายสต็อกยางพาราหนึ่งเรื่อง และเรื่องดาวเทียมของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี เอส อีกหนึ่งเรื่อง และกมธ.ปปช.หนึ่งเรื่องคือ เรื่องแจกเงิน ห้า ล้านบาทที่เป็นข่าว คนที่จะถูกยื่นประกอบด้วยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และนายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี อี เอส ส่วนคนอื่นๆเราจะติดตามดู โดยก่อนหน้านี้เราเคยยื่นนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมไปแล้ว โดยประเด็นที่จะยื่นคือ กรณีทุจริต การจงใจ ปล่อยปละละเลย ให้เกิดความเสียหาย โดยนายประเสริฐกล่าวอีกว่า เรื่องที่ยื่นส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่นายกไม่สามารถตอบได้อย่างชัดเจน เช่นเรื่องเงินทอนจากการซื้อวัคซีนซิโนแวคจำนวนกว่า สองพัน ล้านบาท ที่ไม่สามารถตอบได้ว่าไปอยู่ตรงไหน และวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ตนตรวจทราบมาว่า ครม.เพิ่งอนุมัติจัดซื้อซิโนแวคอีก สิบสอง ล้านโดส ในราคา สิบจุดแปดศูนย์ เหรียญ ถ้าไม่มีการอภิปรายครั้งที่ผ่านมา อาจจะยังจัดซื้อวัคซีนที่ สิบเจ็ด เหรียญอยู่ก็ได้ แต่แม้รัฐบาลจะซื้อที่ราคา สิบจุดแปดศูนย์ เหรียญ เราก็ยังเห็นว่าเป็นราคาที่สูงอยู่ดี เพราะตามที่รองนายกได้ชี้แจงในสภา การซื้อรอบสุดท้ายอยู่ที่ราคา แปดจุดเก้า เหรียญเท่านั้น ดังนั้นมติครม.เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ยังอนุมัติซื้อในราคาที่สูงกว่า ซึ่งเป็นที่น่าสงสัยอยู่ และยังเดินหน้าจัดซื้อวัคซีนซิโนแวค ทั้งที่หน่วยงานอื่นๆ คัดค้านการซื้อแล้ว ให้จัดหาซื้อวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า ประเด็นนี้เราก็ต้องสืบหาข้อเท็จจริงและยื่นต่อปปช.ต่อไปอีก นายวันมูฮัมหมัดนอมทา ได้กล่าวว่าการยื่นปปช.เป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านในการยื่นเพื่อตรวจสอบการทุจริตหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่อาจจะรอดจากการยกมือในสภา แต่ก็อาจจะถูกดำเนินการทางกฎหมายได้ ทั้งนี้ที่เรายื่นไม่ได้เป็นเพราะเราโกรธแค้นหรือต้องการหาเสียง แต่เป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านตามรัฐธรรมนูญเพื่อรักษาประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน ด้านนายสงครามกล่าวว่าฝ่ายค้านเรามั่นใจมากในการยื่นเอาผิดในครั้งนี้ เพราะเรามีพยานค่อนข้างจะครบถ้วน ทั้งพยานเอกสาร พยานบุคคล และจะมีพยานเพิ่มเติมอีก ด้านนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า ส่วนกรณีที่มีการยื่นให้ปปช.สอบเรื่องการกล่าวหาว่ามีการแจกกล้วยในรัฐสภานั้น เหตุที่เราต้องยื่นให้กมธ.ปปช.สอบก่อนเพราะเป็นประเด็นที่กมธ.ชุดนี้มีหน้าที่และอำนาจในการแสวงหาข้อเท็จจริงทั้งหมด ทั้งการเรียกบุคคล เรียกเอกสาร พยานหลักฐานทั้งหมดมาสอบ จากนั้นเมื่อได้ข้อสรุปแล้ว จะเป็นหน้าที่ของกมธ.
ในการยื่นต่อปปช.ดำเนินการพิจารณาตามรัฐธรรมนูญ มาตรา สองร้อยสามสิบสี่ ต่อไป ไม่ได้หยุดอยู่เพียงที่กมธ.ปปช.เท่านั้น เราต้องการหาหลักฐานเพื่อมัดให้แน่นที่สุด ก่อนจะยื่นไปตามขั้นตอน ถ้ายื่นไปที่ปปช.เลย จะช้า หลักฐานบางอย่างอาจจะหายไปก่อน เมื่อถามถึงการพิจารณา ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ แบบไม่ลงมติ ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นายประเสริฐกล่าวว่า เราคิดว่าเราจะใช้สิทธิ ซึ่งเรากำลังพิจารณากันอยู่ แต่ไม่รู้ว่ารัฐบาลจะอยู่ถึงหรือเปล่านะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัส